สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นตัวคลิปพิเศษนะฮะอันมาอัปเดตตัวรถกระบะตอนเดียวสำหรับส่วนของเดือนกันยายนให้คุณลูกค้าได้รับชมและถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถติดต่อรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ส่วนสำหรับในการอัปเดตเราจะแยกกันแบบชัดเจนเลยก็คือ ISUZU ก็คือในส่วนของตัว ISUZU Revo ก็คือในส่วนของตัว Revo นะครับสำหรับในส่วนของตัว ISUZU เนี่ยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเรามีให้เลือกตั้งแต่ตัว สองจุดห้า หนึ่งจุดเก้า เป็นตัวโฉม Blue Power ตัวโฉมแรกตัวโฉมพลิกโลกเรามีให้คุณลูกค้าเลือกครบเช่นเดียวกันมีคันไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับ ในส่วนของตัว ISUZU นะฮะอย่างแรกเลยเนี่ยต้องบอกพี่ๆทุกท่านนะครับถ้าเกิดคนที่เน้นในเรื่องของตัวสีหรือว่าในการเลือกเหมือนกับว่าเราไปโชว์รูมป้ายแดงถ้าเกิดเป็นตัวโฉม สิบแปด สิบเก้า เรามีสีให้คุณลูกค้าเลือกครบเช่นเดียวกันนะครับทั้งตัว สิบแปด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่อง สามพัน หรือว่า หนึ่งจุดเก้า แล้วแต่นะครับอาทิอย่างเช่นตัวสีเทาคันนี้คันนี้จะเป็นตัวเครื่อง สามพัน ปี สองพันสิบเก้า ของแต่งพร้อมจดทะเบียนลงเล่มให้แล้วใส่ตู้ให้ครบเสร็จสับเรียบร้อยนะครับส่วนสำหรับคันถัดไปก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินเครื่อง สามพัน เหมือนกันตัวโฉมเดียวกันนะครับสีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกสีหนึ่งที่หลายคนถามหานะฮะเพราะว่าตัวรถมันค่อนข้างที่จะหายากมากถ้าเกิดต้องการสภาพและก็เป็นปีใหม่แบบนี้ด้วยนะครับคันนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีใช้เงินออกว่าเป็นแค่ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้เป็นตัวโฉมใหม่ไปเลยล่ะพลิกโลกมีไหมเรามีรองรับให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า หรือว่าเป็นตัวเครื่อง สามพัน ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ ห้าแสน สามหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเรารู้กันดีอยู่แล้วครับถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากจะลองดูทั้งเปรียบเทียบนะฮะหรือว่าออกห้างป้ายแดงมาจงมาจิ้นอะไรต่างๆแบบนี้เนี่ยที่ร้านเราคุ้มกว่าอยู่แล้วแน่นอนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพรถไม่น้อยทุกคันรถเดิมโรงงาน warranty ศูนย์เหลือครบ warranty ร้านมีเพิ่มเติมให้ใส่แม็กใส่ตู้จัดทรงตัวรถทุกอย่างพร้อมใช้งานหมดและก็จบภายในร้านเดียวนะครับเรามีให้เลือกให้เยอะหลากหลายหลายคันแต่ตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่ว่าใครมาก่อนได้เลือกก่อนแค่นั้นเองนะครับอันจะเน้นย้ำอีกทีนึงนะในส่วนของตัว Isuzu ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีใช้เงินออกรถเพียงแค่ หกพัน บาทจบเลยนะครับที่เหลือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวอาชีพรายได้หรือว่าในเรื่องของรายละเอียดในการออกรถเป็นยังไงเพิ่มเติมยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้สามารถ add เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับในส่วนของตัวอัปเดต Isuzu ก็จะประมาณนี้เลยที่เหลือสนใจเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันหน้าร้านหรือว่ามาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ